ถ้าผมบอกว่าฤดูร้อนปีนี้บางพื้นที่ในไทยอาจร้อนแตะ สี่สิบสาม องศา และฝนจะน้อยกว่าปกติถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณยังคิดว่านี่คือฤดูร้อนธรรมดาสำหรับเราอยู่ไหมครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา กับผม แซค ธนินวัฒน์ พัฒนาวิรคุณ ถึงวันนี้ก็ใกล้เวลาจ่อเข้าสู่ฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้ว ฤดูร้อนปีนี้ไม่ธรรมดา มีหลายเรื่องที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจครับ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าฤดูร้อนปีนี้จะเริ่มในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งจะช้ากว่าปกติเล็กน้อย การมาช้าไม่ใช่จะร้อนน้อยลงนะครับ เพราะฤดูร้อน หกเก้า จะร้อนกว่าค่าปกติ และร้อนกว่าปีที่แล้วอีกนิดหน่อย อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยไทยตอนบน อยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศา บางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคอีสานและกลางตอนบน อาจเจอร้อนจัดแตะที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศา ขณะที่กรุงเทพปริมณฑลเจอ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศา นี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องร้อนธรรมดา แต่เป็นความร้อนที่กระทบต่อสุขภาพของทุกคน นอกจากนี้แม้ในฤดูร้อนจะมีฝนแทรกเข้ามาเป็นช่วงๆ แต่ภาพรวมของฤดูร้อนปีนี้ ฝนจะน้อยกว่าปกติถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าน้ำอาจไม่เพียงพอ โดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทาน จึงชัดเจนเตรียมปรับการดำเนินชีวิตหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้ง หรือสถานที่ที่ร้อนจัดๆเป็นเวลานาน เพราะเสี่ยงโรคลมแดด และก็ให้ระวังเด็กๆจะแอบหนีไปเล่นน้ำ เสี่ยงอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิตได้ ขณะที่เรื่องฝน ระวังจะเจอเป็นพายุฤดูร้อนที่มีทั้งพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ฟ้าผ่าลูกเห็บตก แต่ก็อาจได้น้ำบรรเทาแล้งได้ทางออกเพื่อเตรียมตัวกับฤดูร้อน หกเก้า คือใช้น้ำอย่างประหยัด ระวังอัคคีภัยและไฟป่า ดูแลผู้สูงอายุเด็กและผู้ป่วย และไม่ประมาทกับพายุฤดูร้อนนะครับ นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของฤดูร้อน หกเก้า ที่จะทำให้เราอยู่กับสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปอย่างปลอดภัยที่สุดครับ จากสถานีรักโลก สามร้อยสิบองศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว